กลับเข้าเมืองมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่อาหารกลางวันกันก่อนเลยดีกว่า
โอ้ยดีหิวเลย
นะคะตอนนี้นะอยู่ไม่ไกลเลยก็อยู่ในแถบซันโนมิยะเนี่ยแหละ
ครับ
ร้านนี้เลยเห็นไหมโกเบเพลเซอร์ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้เลย
ไปเข้าไป
มาถึงโกเบมันต้องเทปันยากิ
ชาปัญญากิ
นะ มาแล้
โอ
ว
神戸。
้
โอ้ Kobe beef
โอเบ
Today's Kobe beef, rank A4.
อ๋อ วันนี้เราจะได้กินแบบ A4 เลยนะคะเพื่อนๆก็คือ Kobe beef แบบเนื้อระดับ A4
อืม
มันก็จะมีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันวันนี้ได้กิน A4 เลย
อืมฮาตากะมาแล
Today's beef,
้ว
อ๋อ
โอ
this beef, Tajima beef,
้
Tajima beef
Tajima beef
rank 3.
อ๋อ raw tree rank 3
This beef, Kobe beef,
Kobe beef
โคเบ
rank 4.
อ๋อ นี่เขาเอามาให้ดูแบบ 2 เนื้อเลยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นอันนี้ Tajima beef อันนี้ก็คือจะเป็น rank ที่ 3 ส่วนอันนี้
อืม
Kobe beef ก็คือจะเป็น rank ที่
หนังสี่
4 ต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อน เนื้อที่เขากินในญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด 5 rank ด้วยกันก็จะมี
ครับ
A1 A2 A3 A4 A5 แต่ที่คนญี่ปุ่นเขานิยมทานกันก็คือจะทานตั้งแต่3ถึง 5 3ถึง5มันจะดูยังไงก็คือดูจากลายของไขมันที่มันแทรกอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ยิ่งแบบสมมุติว่ายิ่ง A สูงๆมันก็จะยิ่งมีตัวไขมันใช่ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม ครับ
では、神戸ビーフから。
โอเค
โอเค
เริ่มจาก Kobe beef ก่อน
โคเบ
โอ้โห ดูดิเนื้อมันกำลังสุกน่ากินมาก
น่ากินเนาะ
ต่อไปคือ Tajima beef ลงแล้ว
こちら、但馬牛ですね。
Tajima
神戸但馬。
โกเบ
โอ
Tajima เอส
้ยมาแล้วเนื้อทาจิมะ
อืม สีมันต่างกันเลยเนาะ
どうぞ食べ比べてください。
เขาบอกว่าให้ลองเลย
どうぞ。
เนื้อ Kobe beef A4
เอซี น่ากินมากเลยอ่ะ
แบบกำลังเป็นสุกแบบ medium เลยนะเพื่อนๆดูเนื้อข้างๆมันยังแบบ แดงนิดหน่อยอยู่เอาเลย
อะไรบ้าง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  หน้าเธอฟินจังเลยอ่ะ
ว่าน ถ้าว่านไม่กินว่านยกมาให้พี่ได้เลยอ่ะ
<laughs> มา
รักเละอ่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว
อืม
ขอหน่อยนะโกเบ A4 อืมฟิน
อืม
อืม
ชอบปะ
นี่มันจะบ้าเกินไปแล้วนะ
โอ้โหอย่าได้รอช้าเลยพี่ว่าเอาเนื้อทาจิมะ
อื ม
A3 มาลองเลยดีกว่าจิ้มกับเกลือนิดหน่อย
A3 เกลือเหมือนกัน
ฉะนั้นเริ่ม
ทาจิมะ A3
หืม ต่างนะ
ไม่เหมือนกันอืม
อืม สำหรับพี่นะ
อืม
ทานเนื้อโกเบ A4 ไปอ่ะ มันเยอะกว่า
อืม
รู้สึกเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาฟันกัดไปเนี่ยมันจะกัดไปที่แบบตัวเส้นไขมัน
กึบกึบกึบอืม
มันนุ่มแต่ว่าเนื้อคาจิมะ A3 อ่ะกัดไปแล้วมีแต่เนื้อเลยแต่เนื้อเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วแบบแน่นที่เนื้อ
อืม อืม
ให้ความรู้สึกต่างกันถ้าเกิดคนไหนชอบมันแบบละลายพอกัดแล้วปุ๊บน้ำมันละลายในปากนะก็ต้องเป็นโกเบแต่ถ้าเกิดว่าใครกัดปุ๊บแล้วชอบความแน่นความหนึบของเนื้อเลยเนี่ยทาจิมะ
โกเบ
A3 ซึ่งทั้งสองอันนี้ผ่านแบบฉลุยฉุยแฉกเลย
ดีทั้งคู่
แนะนำ
อืม
ฉันรักโกเบ
ฟินตายไปเลยอ่ะ
มันก็มีหลายๆครั้งนะที่อุ้มพาลูกค้ามาทัวร์แล้วก็แบบเอ้ยเขาก็แบบเอ้ยพี่ไม่กินเนื้ออะไรเงี้ยสั่งอย่างอื่นให้พี่กินหน่อยอุ้มเลยบอกว่าลองสักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วไม่ชอบเดี๋ยวสั่งอย่างอื่นให้ตอนนี้ กินเนื้อก็ไปหมดแล้ว
<laughs> จริงๆนะว่าเราก็รู้สึกว่า เราเลิกกินอะไรก็ได้แต่เลิกกินเนื้อวัวไม่ได้อ่ะเออขอโทษนะแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ
อือหือ ก็แวะมาทานกันได้เลยนะคะโหถ้าเกิดใครมาที่โกเบนะ
อืม
แนะนำเลยพวกเรา
โหยอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ เอาไหม
อ่า no no
อ้า ว